ชุดนี้นะพี่ได้ไม่ได้ไม่เป็นไร100,000แล้วกัน
เอาสัก19,000
19,000
สร้างโรงเรียนก็เอาสัก6,000นะ
6,000 ดิ้นอินเดียครับพี่
19,000แล้วกันนะเอา
19,000เนาะ
ถ้าแบบเนี้ยคู่เนี้ย
ครับ
100,000ได้ไหม
นี่ครับพื้นที่เลยนะ นี่ไงผมเคยสอนมามันจะมีเฟืองข้างล่าง ถ้าไปดูในคลิปอะ เป็นเฟืองอย่างเงี้ยแท้เลยแท้ดูง่ายเลยอันนี้ขายได้นี่มาจากไหนนี่พี่
จากตากครับ
ตากโอ้มาไกลเนาะแม่สอดเหรอ
ครับ
ตากแม่สอดที่มีอ๋อ ถึงกี่โมงขับรถมาเดี๋ยวนั่งเครื่องมา
ขับรถครับ
โอ้โหกี่ชั่วโมงครับ
ตี 5ถึงนี่ ประมาณ8 โมงครับ
ตาก3 ชิ้น10,000
13,000ใช่ไหม
ขายไม่ได้
เหรอ
อย่างเงี้ยผมไปขายได้สัก10,000อย่างนี้เหลือเศษ1,000 2,000นี่เหรียญใหม่นี่04นี่1 กว่าของพระเกษม
งั้นเอาสี่นี้มันได้ไหม
4 ชิ้นอ่ะ4 ชิ้นก็11แล้วกันนะ
12
แม่12อ่ะซื้ออันแรกแล้วกันนะถือว่าซื้ออันแรกอ่ะ12,000อ่ะโอเค9 10 11 12อ่ะ12,000
ครับ
สวัสดีครับพี่สวัสดีครับเชิญนั่งพี่ เชิญนั่งเชิญนั่งเชิญนั่งมา พ่อพิง
ครับ
อันนี้มันไม่ใช่เลยพี่
ครับ
อันนี้มันไม่ใช่ เบียร์มิดดูหน่อยดิ พิมพ์มันเป็นยังไง
จะเอามาออกบัตรเฉย
อ๋อจะออกบัตรเหรอได้ได้ได้
อันนี้แท้นี่แท้เลย
หนังดี
ออกบัตรได้
ออกบัตรได้พี่
ได้ขอบคุณมากครับ
แท้แท้แท้
แต่ลูกอมไม่ใช่นะครับ
ลูกไม่ใช่สมเด็จแท้โอเคพี่ถือไปเลยก็ได้
ครับขอบคุณครับ ครับ
นี่เป็นเนื้อตะกั่ว
ค่ะ
ชิลีตะกั่ว ตะกั่วมันจะเป็นเจ้าคุณวิเชียรหรือเปล่าอ่ะใช่ไหม
ตะกั่วมันไม่
ไม่
ไม่เล่น
เป็นเจ้าคุณวิเชียร
ไม่แพง
ไม่แพง
ไม่แพงสู้
เป็นลูกศิษย์ครับ
หลวงพ่อคง พวกนี้ไม่แพง
ค่ะ
พี่เปิดเท่าไหร่
ไม่ทราบเหมือนกันพอดีมากับแฟน
อ๋อไม่แพงพี่
แล้วแฟนคนเมื่อกี้ค่ะคนที่ออกไปเมื่อกี้
อ๋อแท้แท้แท้ทั้งคู่ออกบัตรได้
ค่ะ
ออกบัตรได้แต่ว่าพระไม่ได้แพงพระไม่ได้มีราคาครับผม
อ๋อค่ะ ได้ค่ะขอบคุณนะคะ
ได้ได้พี่ถือนี่ไปแล้วกันนะ
ได้ค่ะขอบคุณค่ะ
ได้ครับขอบคุณครับ
ดีนะครับกิจกรรมวันนี้จะได้ดูว่าพระที่เรามีอยู่นะครับว่าแท้ไหมมีพระแท้มาบางส่วนแล้วพี่โชนก็ได้เช่าเรียบร้อยแล้วครับผม
มีแท้องค์หนึ่งครับโอเคครับ
โอเคมากเลยครับ แล้วก็ได้ความรู้จากอาจารย์มากๆเลยครับ แล้วก็เอาพระมาตรวจก็ได้พระแท้ครับ ก็รู้สึกดีมากเลยครับ
ได้มาออกบัตรด้วยใช่ไหมครับ
ได้ออกบัตรด้วยครับ
พี่ลงทะเบียนมา
ลงทะเบียนมาครับด้วย
ก็เลยได้เอาบัตรฟรีหนึ่งใบ
ใช่ครับลงทะเบียนมาก่อนล่วงหน้าครับ
ครับผม
กิจกรรมดีค่ะดีมากอันเนี้ยมาครั้งแรกนะคะ ก็เปิดประสบการณ์ค่ะ แล้วก็แบบ เป็นแฟนคลับอาจารย์ ก็ตามมาจาก Facebook แล้วก็ตามมีข้อได้รับข้อความมาจากทางไลน์ก็เลยลงทะเบียนมาค่ะ ก็อาจารย์ก็ตรวจพระให้ก็บอกว่าก็เป็นพระแท้ทั้งสององค์ก็ดีใจค่ะ
เชิญเชิญเชิญ โอ้แท้เลยขุนไกร ดวงเดียวเหรอ
ครับผม
แท้เป็นขุนไกรแต่ว่าอย่างนี้มันไม่มีราคาแล้วสิ ขุนไกรสุพรรณเอ้ยขุนไกรอยุธยา แท้แท้แน่นอนอันนี้เอาไปออกบัตรได้ ครับ นี่ใส่ตรงวัดประสาทเลยนี่ มาจากไหนนี่พี่
ครับพี่
มาจากไหนอะ
อ๋อผมอยู่แถวเนี้ยครับ
เหรอ ยอดเลยนี่อะไรเนี่ยนี่วัดประสาทเหมือนกันเหรอ
วัดประสาทครับวัดดีหลวงพิมพ์วัดดีหลวงครับ
อ๋อ นี่ใส่ตรงเลยนี่วัดประสาท
เก็บมานานแล้วพี่ตั้งแต่ยังไม่มีราคาบ้าง
เหรอ โอ้สุดยอดเลยอ่ะ มันเก็บต่อไป
เก็บต่อไปครับพี่
เก็บต่อไป
ไม่ขายแล้วครับ
มาจากไหนพี่
เลยครับ
มาจากเลย
ครับผม
โอ้ย ดีนะมาถึงไม่เลย
ครับ
ไม่พี่ไม่ส่งมาก่อนเหรอ
ส่งมาครับส่งมาพี่ไม่ตอบ
ส่งมาแอดมินไม่อ่าน
ครับผม
อ๋อ อ่านแล้วไม่ตอบ
ครับผม
อ๋ออ่านแต่ไม่ตอบ
ครับผม
อ่านไม่ตอบพี่ยังมาอีกเหรอ
ครับมาจากเลย
มาเที่ยวใช่ไหม
ไม่ครับตั้งใจมาเลยครับมาร่วมกิจกรรมเลย
ตั้งใจมาเที่ยวว่างั้นเถอะ
ครับผม
มาร่วมกิจกรรมเผื่อมีแต่ว่าพี่ต้องส่งมาก่อนมันไกล
ครับผม ครับผม
เลยมันกี่ชั่วโมงนะพี่
6-7 ชั่วโมงครับ
จังหวัดเลยจังหวัดเลยนี่มันอีสานใช่ไหม
ครับผม
ลงทะเบียนมาไหมพี่
ลงครับ
โอ้โหลงทะเบียนมาด้วย มันไม่แท้พี่ มันไม่แท้ มันไม่เล่นเลย อย่างนี้ไม่ได้เลยพี่
ครับผม
เนาะโอเคนะโอเคนะ โอ้
องค์
ทองคำ
มาตรฐาน
นี่เหรียญทองคำหมดเลยพี่
ซื้อไว้ โดน
แท้แท้หมดเลย แต่มันจะใหม่นะแท้หมดเลยนะพี่แต่ว่ามันจะใหม่อ่ะ นี่ประดู มี100 ปี มีพ่อคูณ นี่อะไรเนี่ย เงินเหรอ อ๋อเพชรน้ำเอก แท้หมดเลยไม่มีอะไรเก๊เลย ให้ดูว่าแท้ไหมแท้หมดเลย
แล้วอย่างนี้ถ้าเอาออกบัตรได้ไหม
ได้เลยพี่เข้าห้องออกบัตรได้เลย น้องเดี๋ยวพาพี่เข้าห้องออกบัตรได้เลย พี่ยกถาดไปเลยครับออกได้หมดเลยครับ โอ้ปกพี่แท้นะเนี่ย โอ้ขีดด้วยอันนี้เท่าไหร่พี่ปก
ผม ให้ จะเก็บไว้ให้ลูกอ่ะ
อ๋อแท้แท้แท้ โอ้นี่ปิดตาปู่ทิมอันนี้เขาเรียกโสรสใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับ
โสรสนี่แท้นะเนี่ย นี่แพงนะพี่ปกเนี่ยสวยๆขายได้แสนกว่านะ
ครับ
ปกเนี่ย
ว่าเดี๋ยวจะมาออกบัตรครับ
ได้ โอ้ปู่ทิมนี่ก็แท้เจริญพรแหมนี่หย่อนสวยหน่อยนึงแต่ก็ยังขายได้นะเนี่ย โอ้ยนี่ก็แท้โคสลาด้วย เฮ้ยพี่นี่แท้หมดเลยโอ้โหนี่ภาษาพิมพ์กลาง ดูง่ายมาก นี่หูเชื่อมโอ้โห บล็อกทองคำด้วย แม่นี่เล่นพาดีจริงๆโอ้สีอันนี้ล้างผิวมาหน่อยนะ
ครับ
หลวงพ่อปานไม่แท้
อันนี้ เขาเอาสีทา
ไม่แท้
ครับ
ไม่แท้อันนี้ไม่แท้นี่แท้พี่เนี่ยชุดนี้แท้หมดเลย
ครับผม
ขายได้ผมซื้อ
ครับ
นะครับ
แล้วผมมาออกบัตร
พี่ไปออกบัตรเลยนี่มีประคำสายมูด้วย ที่นี่ขายด้วยนะพี่นะจะซื้อเพิ่มได้นะ
ครับผม ครับขอบคุณครับ
ขายของนิดนึง สวัสดีครับสวัสดีครับเชิญครับพี่เชิญนะ โอ้โห นี่มาจากไหนนี่พี่
จากตากครับ
ตากโอ้มาไกลเนาะ จังหวัดตากนี่แม่สอดเหรอ
ครับ
ตากแม่สอดที่มีอ๋อ แต่มาธุระอยู่แล้วหรือเปล่า
ครับผม
หรือว่ามานี่โดยตรง
มานี่ตรงครับ
โอ้โห
FC
ถึงกี่โมงขับรถมาหรือนั่งเครื่องมา
ขับรถครับ
โอ้โหกี่ชั่วโมงครับ
ก็ ตี 5ถึงนี่ ประมาณ8 โมงครับ ครับ
ตาก ออกจากนู่นตี 5มาถึงนี่8 โมงเฮ้ยมันเร็วจังอะ
วิ่งมาทางเส้นลัดมา
5 6 7 8 3 ชั่วโมง
ครับ
จังหวัดตากนะ
ครับ วิ่งเส้นลัดมาครับ
ไม่ได้ครับไม่ได้ขอบคุณมากครับขอบคุณมาก
ดีครับอาจารย์โทนเป็นกันเองดีครับ
รู้สึกประทับใจครับเพราะว่าหนึ่ง เราจะได้รู้ว่าพระที่เรามีเนี่ยตกลงแท้เก๊เป็นยังไง นะฮะก็จะได้เคลียร์ในใจว่าโอเคแท้หรือว่าเก๊ก็ยินดีมากเลยครับที่มีงานนี้แบบนี้ครับ
วันนี้ก็ตื่นเต้นมากครับที่ได้มาบริษัทของพี่โทนบางแคครับผมวันนี้มาออกบัตรรับรองพระแท้ครับวันนี้ตั้งใจมาครับแต่คนเยอะมากก็เลยแค่ออกบัตรรับรองอย่างเดียวครับผมทางพนักงานบริการดีมากครับผมชื่นชมพนักงานทุกท่านครับ
ไปครับบ่ายภาคบ่ายช่วงบ่ายต่อ
มาไกล
มาจากไหนอะ
ลำปาง
ลำปางมากับพี่เขาเมื่อกี้อะ
ใช่
พี่ผู้หญิงอะอ๋อเหรอ
มาขับมาสองคน
โอ้ มีเราพื้นที่เลยนะ
ครับ
แท้แท้แท้แน่นอน
ครับ
นี่ไงผมเคยสอนมามันจะมีเฟืองข้างล่างครับแล้วไปดูในคลิปอ่ะ มีเฟืองแท้เลย แท้แท้แน่นอน พี่อยากขายเท่าไหร่
ดูองค์อื่นก่อนไหมครับ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวก็ค่อยๆดูได้นี่ L อันนี้เป็นจันปางแท้ดูง่ายเลยอันนี้ขายได้ ลำปาง นี่โสธร14นี่หลวงพ่อมุม พ่อมุม โสธร ชุดนี้นะพี่ได้ไม่ได้ไม่เป็นไร100,000แล้วกัน
ขอค่าน้ำมันอีกหน่อยได้ไหม
ผมว่ามันใกล้เคียงแล้วนะไม่ถูกหรอก
แสนถ้วน
แสน
ครับจบ
เนาะผมโอนไปนะ โอนได้ไหมโอนเข้าบัญชีนะโอเค
ขอบคุณครับ
เรียบร้อย นี่นะสะสมแน่นอน
นิดหน่อยครับ
อ๋อนี่หลวงโต๊ะ หลวงปู่โต๊ะหลวงพ่อสุข สังคอนสังคอนนี่ดูง่ายมาก นี่ตะกรุดเหรอครับ
ครับผม
ตะกรุดเงินเหรอพี่
ครับผม
อ๋อ แท้นะพี่
ครับผม
ลูกก็แท้ตะกรุดก็แท้
อ่า
เนี่ยแท้หมดเลยเนี่ยที่มองไปเนี่ยแท้หมดเลย
ครับผม บอกราคาเลยนะ
อย่างนี้เท่าไหร่
50,000นะ
50,000ไม่ได้ผมขายไม่ถึงเลย
ถ้าแบบเนี้ยคู่เนี้ย
ครับ
100,000ได้ไหม
100,000ไม่ได้ คู่นี้ผมว่าน่าจะบวกลบที่ประมาณ70,000 ประมาณ 70,000ครับ
อืมเหนื่อยละ <laughs> ขอบคุณครับ
ได้ขอบคุณมากยินดีครับยินดี
มัน เดี๋ยวว่ากันนะ
โอ้ยไม่ว่าไม่ว่าพี่มาก็ดีใจแล้วพี่ว่าเลยพี่ล่ะขอบคุณมากขอบคุณมากครับยินดีครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับผมครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
เดี๋ยวเปิดอีกทีผมจะถามนี่ผมก็ลืมเมื่อกี้คุยแต่นี้
อ่า แม่ตุ๊กแกเนี่ย
ใช่ใช่อันนี้เท่าไหร่
เอาสัก19,000
19,000แล้วอันนี้ครับสร้างโรงเรียน
สร้างโรงเรียนก็เอาสัก6,000นะ
โอ้อันดินอินเดียครับพี่
19,000แล้วกันนะเอา
19,000เนาะ เดี๋ยวผมแยกออกมาก่อนเมื่อกี้พี่เอาเท่าไหร่100,000เหรอเมื่อกี้ผมต่อที่อะไร70,000ถูกไหม ชุดนี้เท่าไหร่
ก็เมื่อกี้คู่นี้คุณอาเขาเอา100,000ใช่ไหม
100,000แล้วนี่เท่าไหร่นี่ 6,000นี่ 19,000นี่
อันนี้ 6,000
19,000ครับ 19,000 38,000กับ6,000 44 44นี่100,000 144,000
ก็คุณอา140,000แล้วกันครับลดสัก4,000ลดนิดเดียวเองคุณอาอันนี้อาจารย์โทนจะได้
ลด 4,000 140,000
ใช่
เอา
ลดใช่ไหมฮะ
แอดมินลองขอเบอร์บัญชีได้ไหมครับคุณนาย
อืม
อย่างนี้เท่าไหร่ครับ ต้องดูราคาทองอ่ะ ที่เช่ามาจากวัดเหรอ
ช่างครับ
เช่าเท่าไหร่ตอนนั้น
จำไม่ได้แล้วครับ
ขอยืมได้ไหม
ได้ครับ
เอาขึ้นไปข้างบนชั่งน้ำหนักแล้วยิงเปอร์เซ็นต์เท่าไหร่เดี๋ยวรอสักครู่นะ
ได้
ทองหนัก20 กรัมเปอร์เซ็นต์ทองเข้า65 30,000 30,000 20 กรัมกรัมละ1,500ได้เนาะโอเค ขอบคุณครับ ร้อย
ขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับเอาละครับวันนี้ก็ภารกิจปิดโชว์ของเราเสร็จสิ้นนะครับวันนี้รับเช่าก็ได้หลายคิวอยู่นะครับแล้วก็ได้ลูกค้าหลายท่านแล้วก็ลูกค้าหลายท่านก็ได้ความรู้นะครับก็ยินดีนะครับเราก็จะมีกิจกรรมแบบนี้นะครับกิจกรรมแบบนี้เราก็จะมีจัดกันทุกวันเสาร์แต่ว่าจะวันเสาร์ที่เท่าไหร่ของเดือนเราก็จะแจ้งให้ทราบอีกทีหนึ่งเราจะจัดกันเดือนละครั้งนะครับก็เป็นกิจกรรมที่สามารถนำมาพับปล่อยเช่าให้กับเราได้เพราะนั้นก็ยินดีใครจะปล่อยเช่าใครจะออกไปเซอร์ใครจะนะก็เรามีบริการอยู่แล้วนะครับแล้วก็ที่นี่ก็วันเดียวจบเลยนะครับแต่วันนี้ก็ลูกค้าก็ลงคิวมา200กว่าคิวเนาะก็ขอบคุณทุกท่านครับแล้วเจอกันใน กิจกรรมครั้งต่อไปครับแล้วเจอกันครับสวัสดีครับ
แท็กสถาบันการันตีและประเมินมูลค่าวัตถุมงคลแห่งประเทศไทย ชำนาญการ มาตรฐาน ยุติธรรม